ครับ ผม Phaisan พาเที่ยวพาชมนะครับ วันนี้เรามากันที่วัดกุฎีทองนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู พญานามาศของพระเพทราชานะครับ ที่เป็นอยู่ที่วัดนี้นะครับ ด้านในนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันครับ ครับนี่คือวัดกุฎีทองนะครับ อยู่ที่ตำบลรั้วใหญ่นะครับ อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ เป็นวัดที่มีมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ วัดนี้ ตามตำนานเล่าว่านะครับ ในตำนาน มีเป็นเรื่องเล่ามานะครับว่า สมัยนั้น มีชายผู้หนึ่งนะครับ ได้มานอนหลับอยู่ที่ ศาลาท่าน้ำที่วัดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ บุรุษผู้นั้นเนี่ยหรือชายผู้นั้นนะครับกรนเสียงดัง ลักษณะเหมือนกับ เป็นอะไรครับเป็นเสียงดนตรีนะครับ เด็กที่วัดก็ ฟังดูแล้ว เออไปเห็นเป็นเรื่องแปลกก็ได้ไปบอกท่านเจ้าวาดนะครับว่ามีชาย มานอนหลับอยู่หน้าวัดแล้วกรนเป็นเสียงดนตรีครับ เจ้าวาดก็ได้ลงมาดูนะครับก็เห็นเป็นจริงอย่างที่เด็กว่านะครับ และก็ได้ทำนายให้กับชายผู้นั้นว่าชายผู้นี้จะได้เป็นใหญ่เป็นโต ในบ้านเมืองนะครับ หลังจากนั้นชายผู้นั้นก็ได้บอกว่า ถ้าได้เป็นใหญ่เป็นโตจริงๆเนี่ย ก็จะกลับมาสร้างกุฎีทองถวายให้เป็นที่วัดนี้นะครับ และชายผู้นั้นก็ ไปเป็น ผู้มีชื่อเสียงนะครับเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านเมืองจริงๆครับก็คือเป็นพระเพทราชานั่นเองนะครับเป็นกษัตริย์ของอยุธยาพระองค์หนึ่งนะครับ ก็เป็นที่มาของประวัติที่เรื่องเล่านะครับ ตามนี้นะครับ วัดนี้ก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำนะครับ ติดกับแม่น้ำนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ด้านหน้าวัดนะครับ สมัยนั้นคงจะสัญจรก็คงจะใช้เรือนะครับแต่ตอนนี้ ในในในลำคลองหรือว่าในแม่น้ำหน้าวัดเนี่ยนะครับก็ตื้นเขินไปหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมองเห็นความสวยงามของอ วัดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู พญานามาศของพระเพทราชานะครับ ซึ่งเก็บไว้เป็น ที่ระลึกอยู่ที่ ในวัดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมดูวัดโดยทั่วๆไปนะครับ นะครับอาคารกุฏินะครับที่นี่จะเป็นลักษณะเป็นเรือนไทยนะครับเป็นเรือนทรงไทย สวยงามมากๆเลยนะครับ ครับเดี๋ยวจะให้เข้าไปดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เจดีย์สีทองสวยงามนะครับแล้วก็มีวิหาร นะครับบ่งบอกถึงความเป็นไทยได้งดงามที่สุดครับ วัดหนึ่ง ในที่นี้ นะครับอันนี้เป็นกุฏิ ก็ลักษณะเป็นเรือนไทยนะครับ เรือนไทยโบราณนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมพญานาคด้านบนกันนะครับ ไปด้วยกันครับ ครับไม่แน่ใจ ว่าเปิดหรือเปล่าไม่ได้เปิดครับปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปแอบดูนิดนึง ครับกุฏินี่ก็จะเป็นลักษณะเป็น ทรงไทยทั้งหมดนะครับ ก็สวยงามนะครับ ตรงนี้จะเขียนบอกไว้ว่าชม พระยานามาศพระเพทราชานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่าตรงนี้นะครับ ออกเข้าเข้าชมได้ครับ ประตูด้านหน้าตรงนู้นปิดแต่ว่าเปิดด้านหลังข้างในนี่นะครับเอาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยครับ ครับดูกันเลยครับ นะครับเข้ามาก็จะเห็น กุฏิพระนะครับด้านในนี้ เป็นเรือนลักษณะทรงไทยครับ ครับสวยงามมากๆเลยครับ นะครับชมความงามของเรือนไทยสมัยโบราณนะครับ ครับอันนี้เป็นตู้ ตู้โบราณมากเลยนะครับ ตู้เก็บหนังสือ ครับ ครับอันนี้เป็นตู้ โบราณเหมือนกันครับ นะครับหาดูได้ยากนะครับตอนนี้ นะครับแต่ละตัวนะครับ อันนี้เป็นตัวหนังตะลุงครับ ครับที่เป็น ที่ผมจะพามาให้ดูนะครับก็คือเป็นพญานาคของ พระเพทราชานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ครับอันนี้คือเป็น พญานามาศของพระเพทราชานะครับที่ท่านได้เสด็จมาที่วัดนี้แล้วก็ ทรงถวาย วัดไว้ที่นี่เลยนะครับไม่ได้เอากลับไปนะครับ เพราะว่าพระเพทราชา ท่านเป็นคนที่ อยู่ที่นี่ครับเป็นคนสุพรรณบุรีเหมือนกันครับ ครับผมจะให้ดูพญานาคที่สวยงามนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆเลยนะครับ นะครับ สวยงามมากๆครับ ตัวนี้เราต้องดูแต่ตานะครับเราจะไปจับไปต้องเนี่ยไม่สมควรนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับที่ มีคนหามนะครับก็ สองฝั่งสองคนนะครับแล้วก็ ท่านก็จะประทับอยู่บนข้างบนนี้นะครับ ครับแล้ว กุฏิตรงนี้ที่ประดิษฐานอยู่นี่ครับเป็นสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหมดเลยนะครับทั้งพื้นทั้ง ทั้งพื้นทั้งเสาเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลย นะครับเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะครับหาดูได้ยากแล้วนะครับถ้าใครยังไม่เคยมาเนี่ยนะครับ สมควรมาดูนะครับ เป็นพญานาคของ พระเพทราชานะครับ ที่เคยสร้างเป็นละครโทรทัศน์ให้เราดูกันนะครับ สวยงามจริงๆครับ อยากให้ท่านมาดูด้วยตาเองนะครับ ดูผ่านกล้องก็เท่านั้นแหละครับ อืม เป็นไม้คานหามนะครับ อันนี้เป็น ลายไทยนะครับ แล้วก็มีที่นั่งมี พิง แขน แล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นที่พิงหลังด้านหลังนะครับ โอ้เป็นอะไรที่ สวยงามมากๆครับ ตามตำนานตามตำนานที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าให้ฟังก็คือท่านเสด็จมาที่วัดนี้นะครับเสร็จแล้วก็ พญานาคตัวนี้ก็ท่านไม่ได้เอากลับไปนะครับก็ ถวาย ไว้ที่วัดนี้เลยนะครับเป็นที่ระลึกให้สำหรับคนรุ่นหลังได้ชมกันครับ ตรงนี้ก็เขาจะมีคนที่เข้ามาถ่ายรูปผมเคยเห็น หลายๆท่านนะครับเข้าไปตรงนี้แล้วก็ไปถ่ายรูปเนี่ย ผมก็คิดว่า อืมผมจะทำดีไหมแต่ไม่ดีกว่านะครับ เราต้องเคารพสถานที่ครับไม่บังควรครับ ครับสภาพทั่วๆไปภายในวัดนี้นะครับก็สวยงามมากๆเลยนะครับเป็น อาคารไม้ครับ พื้นนี่ก็เป็นพื้นไม้สักทองทั้งหมดเลยครับ นะครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงครับ นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นไม้สักทองนะครับผมจะให้ดูครับ เป็นอะไรที่สวยงาม นะครับ ก็นี่ภายในวัดนะครับ ครับเพื่อ เมื่อที่เราเดินชม สิ่งสวยๆงามๆกันมาบ้างแล้วนะครับทั้งหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ไปดูความสวยงามของโบสถ์และวิหาร นะครับ ของ ที่วัดหน้าวัดนะครับว่าจะสวยงามวิจิตรขนาดไหน ไปกันเลยครับ ครับเวลาเดินออกมาด้านนอกนะครับเราก็จะเห็น องค์เจดีย์สีทอง สวยงามมากๆครับ นะครับ นะครับอันนี้เป็นวิหารอันนี้เป็นพระอุโบสถนะครับ พอดีเป็นตอนเที่ยงครับแสงอาจจะตรงไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูด้านหน้าวัดครับ วัดสะอาดมากเลยครับ สะอาดจริงๆ เท่าที่ผมเห็นมานะครับหลายๆวัดที่เคยไปนะครับ ที่นี่พื้นสะอาดนะครับทุกอย่าง นะครับ สนามหญ้าเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ ครับอันนี้ก็จะให้ชมความงามของพระอุโบสถนะครับ สวยจริงๆครับ มองผ่านกล้องก็เท่านั้นนะครับต้องมาดูเองครับ นะครับ วัดกุฎีวัดกุฎีทองนะครับ อยู่ที่ตำบลรั้วใหญ่นะครับสุพรรณบุรีครับ ครับอันนี้เป็นด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับ สวยงามครับ สวยงามแบบไทยไทยไทยแท้ๆครับ ครับอันนี้ก็เป็น ศาลา ท่าน้ำนะครับ สมัยก่อนอ่า ตามหน้าวัดเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีศาลาท่าน้ำนะครับ ไว้สำหรับ นั่งเย็นๆหรือว่า พระ เณร ต่างๆเนี่ยก็จะลงมาส่งน้ำที่หน้าวัดนะครับก็จะใช้ ศาลาหน้าวัดเหล่านี้นะครับ หรือชาวบ้านทั่วๆไปนะครับ พายเรือผ่านมาใช้เรือผ่านมาอะไรต่างๆก็จะเป็นจุดที่แวะพักได้นะครับ สมัยก่อนนะครับ